คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลทูเดย์นะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ฟุตบอลยุโรปนะครับกลับมาลงการแข่งขันเนี่ยเรียกว่าเต็มเอียดนะครับโปรแกรมแน่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิกาสเปนบุนเดสลีกาแล้วก็ฟุตบอลไทยลีกก็มีให้ลุ้นกันหลายคู่เลยซึ่งวันนี้เราจะไปดูกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่แล้วก็ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับแนวทางคู่อื่นหรือการบทวิเคราะห์คู่อื่นนะครับถ้าใครอยากได้เราก็สามารถกดเข้ามารับได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์นะครับหรือจะเข้ามาที่ ไลน์ แอด มีแอดด้วยนะครับ เอฟ ที หนึ่งเก้า อย่าลืมแอดนะครับบอกได้เลยว่าประทับใจกันแน่นอนผลงานเมื่อวานของเรานะครับหนึ่งตัวหน้าช่องของเราเรียกว่าโอ้โหสุดจัดประหลัดบ่อยจริงมาตามนัดเท่านั้นยังไม่พอครับใครที่ได้ดูไลฟ์สดฟุตบอลถ่ายทอดสดนะครับการนำเล่นเซตของของในกลุ่มเราครับการนำเล่นฟุตบอลสดนะครับก็โอ้โหแตกกันรัวๆเรียกได้ว่า เจ็ดแปด ไม้มากันครบแทบทุกไม้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราไปฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและฟุตบอลไทยลีกนะครับอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจนะครับต้องบอกว่ามีหลายคู่กันทีเดียวไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะครับนิวคาสเซิลและเชลซีเจอกับแมนซิตี้เรียกได้ว่าจุใจจริงๆส่วนฟุตบอลไทยลีกเนี่ยวันนี้นะครับจะมีอยู่กันสามคู่ด้วยกันอ่าซึ่งจะแข่งในเวลาหกโมงเย็นและหนึ่งทุ่มนะครับก่อนที่เราจะไปลุยนะครับวันนี้เราไปเริ่มที่ช่วงหัวค่ำกันก่อนเลยก่อนจะไปดูศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฟุตบอลไทยลีกนะครับอ่าวันนี้มีสามคู่คู่แรกนะครับจะเป็นลำพูนวอริเออร์เจอกับแบงคอกยูไนเต็ดในเวลาหกโมงเย็นและคู่ที่สองนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับเจอกับระยอง เอฟ ซี ในเวลาหกโมงเช่นกันส่วนคู่หนึ่งทุ่มนะครับจะเป็นเมืองทองเต็ดเจอกับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ซึ่งเราจะไปวิเคราะห์คู่หนึ่งทุ่มเมืองทองยูไนเต็ดเจอกับหนองบัวพิชยะกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับหนองบัวอยู่อันดับสิบเอ็ดมาเป็นทีมเยือนเจอกับเมืองทองเจ้าบ้านอันดับหกต้องบอกว่าผลงานของเมืองทองที่ผ่านมาเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมานะครับก็มีอาจสะดุดมาในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเท่านั้นเองแต่วันนี้นะครับเรทราคาเนี่ยเปิดมาแพงเหลือเกินเปิดมา หนึ่งจุดห้า หนองบัวพิชยะนะครับต้องบอกว่าทีมดีทีมหนึ่งเลยนะครับในเวลาเล่นนะครับเวลาออกไปเล่นในบ้านนะครับจะเล่นดีแต่เวลาออกไปทีมเยือนก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่วันนี้นะครับผมบอกว่าหนองบัวพิชยะนะครับแม้ว่าจะออกมาเป็นทีมเยือนแต่จะแพ้เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยไม่ขาดอย่างแน่นอนครับเมืองทองครับกองหน้าเนี่ยไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่แต่รูปการคอมเกมของดาวรุ่งนะครับวันไหนฟอร์มดีก็ยิงกระจุยแต่ผมบอกว่าวันนี้นะครับเจอกับหนองบัวพิชยะที่จะมาเน้นเกมรับเพราะว่าหนองบัวตอนนี้อยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับออยู่รอดพ้นโซนตกชั้นแล้ววันนี้น่าจะมาตั้งเกมรับเป็นพิเศษหวังแชร์แต้มออกจากบ้านเมืองทองได้ผมบอกว่าวันนี้นะครับเมืองทองนะครับ ยิงชนะเต็มที่คงได้แค่ หนึ่งศูนย์ โอกาสเสมอคู่นี้มีสูง ขออยู่ที่ดอกบัวพิชยะลอง หนึ่งจุดห้า ไว้ใจดอกบัวได้ครับ แพ้ไม่เกิน สอง อย่างแน่นอน ส่วนคู่ที่สองครับไปลุยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะเตะในเวลา สี่ทุ่มกันหลายคู่เลยนะครับ ซึ่งเราจะยกคู่วูฟแฮมตันเจอกับปืนใหญ่อาร์เซนอล เราต้องบอกครับว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับช่วงหลังครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นทีมที่ยิงไม่ค่อยขาดเน้นผลสกอร์ครับแต่วันนี้ออกไปเยือนวูฟแฮมตันอันดับ สิบเจ็ด ซึ่งบอกได้เลยว่าวูฟแฮมตันนะครับในฤดูกาลนี้นะครับมีโอกาสที่จะตกชั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ในโซนท้ายตารางเลย อยู่อันดับ สิบเจ็ด มองว่าวันนี้เล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับจะต้องหวังเก็บสามคะแนนกับอาร์เซนอลได้ แต่บอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยครับฟอร์มกำลังเข้าฝักเลย ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็เพิ่งถล่มดินามาโซเก็บมาถึง สาม ประตูต่อศูนย์วันนี้แม้จะออกไปทีมเยือน rate ราคานะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับต่อถึง หนึ่ง ลูกควบเลย แต่บอกว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเก็บ สาม คะแนนได้เพื่อไล่บี้จ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็หนีอันดับ สอง ที่อยู่ร่วมกันอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะตอนนี้มีคะแนนเท่ากันนะครับอาร์เซนอลต้องเก็บ สาม คะแนนนั้นถ้าหวังจะอยู่อันดับ สอง ต่อไปบอกว่า หนึ่ง ลูกปีแน่ลุ้นต่อเม็ดที่ สอง ถ้าลูกแรกมาไวเตรียมนับ หนึ่ง เตรียมนับ สอง เตรียมนับ สาม กับปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยครับ วันนี้ สอง ตัวชัวร์ยกไปที่ฟุตบอลไทยลีกนะครับให้ไปที่หนองบัวพิชญเอฟซีส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลมีดีให้ทุกคนประทับใจกันแน่บอลอย่าลืมนะครับแนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากคู่นี้ปัดเข้ามาที่หน้าช่องครับลิงก์หน้าโปรไฟล์อยู่ทางเข้าคลิกเข้ามาได้เลย หรือจะ add เอฟ ที หนึ่งเก้า รับรองนะครับให้ทุกระบบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์